Oh, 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 เมาพอสบายสบายลับตาเบาบาพอสบายสบายผ่อนคลายทุกส่วนร่างกายของเรา แบบเลือกตาใบหน้าศีรษะลำคอแขนหนึ่งสองถึงปลายนิ้วมือให้ผ่อนคลายให้หมดลำตัวขาทั้งสอง ถึงปลายนิ้วเท้านะจ๊ะให้ผ่อนคลายทำตัวของเราให้สบายๆให้ผ่อนคลายทั้งหมดจะตั้งสบายตั้งแต่ก่อนนั่งกำลังนั่งและหลังจากที่นั่งแล้วนะจ๊ะ ต้องสบายตลอดเวลาเลยสำคัญมากก็ต้องเปลือกตาตรงนี้ถ้าทำตรงนี้เป็นก็จะผ่อนคลายทั้งเนื้อทั้งตัวแล้วก็ตัดใจจากทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของให้คลายความผูกพันทั้งหมดเลยดิงอากาศฟ้าสิ่งแวดลอ้อมต้องตัดใจให้หมดไม่ให้ความสำคัญกับสิ่งเหล่านั้นมากกว่าการกโกรมใจมาหยุดนิ่งๆ นมนุ่ม,มที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดนะจ๊ะชีวิตในแต่ละวันมันก็ผ่านไปเร็วเดี๋ยววันเดี๋ยวคืนเดี๋ยวก็จะหมดเวลาของชีวิตแล้วไม่ว่าจะอยู่ในไวัยไหนจะปฐมมาวัยมาชิม,มวัยแล้วปชิม,มวัย เป็นเด็กเป็นวัยรุ่นหนุ่มสาวกลางคนหรือวัยชราล้วนแต่มีเวลาจำกัดด้วยกันึ่งสิ้นแม่ยุคไขมนุษย์เฉลี่ยในยุคนี้ได้เจ็สิบห้าปีแต่ผู้ที่ อยู่ไปถึงเจ็ดสิบห้าปีก็มีทุกเพศทุกวัยทุกเชื้อชาติศาสนานและเผ่าพันธุ์นี่นคือความจริงของชีวิตที่เราจะต้องคิดเพื่อที่จะได้ไม่คิดฟุ้งซ่านไปในเรื่องอื่นใจจะได้คลายความผูกพัน์ แล้วก็จะมารวมอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดอย่างง่ายๆถ้าเราให้ความสำคัญกับศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดให้มากๆศูนย์กลางกายค่ะฐานที่เจ็ดก็จะตอบแทนกลับคืนมา มากกว่าที่เราให้อย่างจะนับจะประมาณไม่ได้เลยเราจะไม่มีวันรู้จักวความสุขที่แท้จริงเป็นอย่างไรถ้าใจเราไม่หยุดไม่นิ่งที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดใจหยุดนิ่งนิ่งนี่แหละ ที่สูงกลางกายฐานที่เจ็ดจะให้ความรู้สึกที่ยิ่งใหญ่คือความบึงพอใจอันสูงสุดจนเราไม่มีความปรารถนาที่อยากจะได้สิ่งใดจะเป็นอยู่ได้ดีตัวของเราเองไม่เหงาไม่เศร้าอย จะหยุดนิ่งได้แล้วเราก็จะรู้ว่าสิ่งที่เราต้องการในชีวิตที่แท้จริงมีเพียงไม่กี่อย่างแค่ปัจจัยสีส่น,นั้นแหละที่จะทำรงชีวิตอยู่ได้เปิดสแสวงหาความสุขที่แท้จริงสแสวงหา ทางหลุดพ้นจากความทุกข์ทรมานขอมชีวิตเพราะนั้นต้องมันให้ความสำคัญกับการฝึกใจให้หยุดนิ่งๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดนะจ๊ะจะไปคํานึงหนึ่ง,งว,ว่าเราจะต้องเห็นหรือไม่เห็นอะไร ให้ให้ความสำคัญกับการฝึกใจให้หยุดนิ่งนินุ่มนมอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้เราต้องจับหลักให้ได้ว่าหยุดเป็นตัวสมร็จแปลว่าต้องให้ความสำคัญกับใจหยุดนิ่งนิ่งนุ่มนุ่มที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ส่วนการเห็นนั่นเมื่อใจหยุดนิ่งแล้วมันก็จะเห็นเองแหละเพราะสิ่งที่เราจะเห็นนั่นมีอยู่แล้วในตัวของเราต่างแต่ว่าต้องมีความละเอียดเท่ากับสิ่งที่มีอยู่ใจต้องละเอียด เราต้องเอาใจใส่ไอความสำคัญกับตรงนี้ให้มากๆมในหยุดให้นิ่งโดยเราจะเริ่มต้นจากการวางใจเฉยๆหรือนึกถึงบริกรรมอนีมิตรนังที่ได้แนะนำเมื่อเช้านี้ อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้จะไม่นึกเป็นภาพอยากวางใจหยุดที่นี้เฉยก็ได้ถ้าเรามั่นใจว่าใจจะไม่ฟุง้งือจะนึกเป็นภาพเพื่อให้มีที่ยึดที่เกาะของใจให้อยู่ในกลางกายก็ได้ แต่การนึกเป็นภาพนั้นต้องนึกให้เป็นนึกสบายๆธรรมดาธรรมดาก็ต้องยอมรับว่าถ้าเราไม่นึกบ่อยๆมันก็ไม่ค่อยจะชัดและการเห็นด้วยใจนั้นมันจะแตกต่างจากเห็นด้วยตาเนื้อ ที่ลืมตาปุ๊บก็เห็นปั๊บแต่ภาพทางใจมันจะค่อยๆชัดเจนขึ้นถ้าเรามีอารมณ์ดีอารมณ์เดียวอารมณ์สบายมันก็ง่ายต่อการนึกถึงภาพดวงใสๆหรือเพชรสักเม็ดหนึ่งรูปบหลางยังไงก็ได้ ขนาดไหนก็ได้อย่างนั้นไปก่อนเลยจะนึกเป็นองค์พระที่เราสวดมนต์กราบไหว้บูชานึกถึงบัสมมอสุเดจา้า<ม>ก็ได้ให้เราจับหลักให้ได้ใจเนี่ยจะต้องมาหยุดอยู่ในกลางกายกลางท้องของเรา ในระดับที่เนื้อจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือหรือจะไม่ง่ายมาอยู่ในกลางท้องเนี่ยอยู่ตรงนี้นิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายสบายแล้วเดี๋ยวมันก็จะถูกส่วนเองเวลาถูกส่วนนี่มันจะมีความรู้สึกเหมือนเรานึกเหมือนไม่ได้นึก ือใจมันจะอยากอยู่ตรงกลางกายเองนะมันจะนุ่มๆเบาๆอยู่ตรงนี้แล้วเดี๋ยวอาการขยายมันจะเกิดขึ้นอาการใครตัวตนมันก็จะ เกิดขึ้นหรือการเคลื่อนกข้ไปสู่ภายในก็จะเกิดขึ้นและตอนนี้เราจะเริ่มรู้สึกมีความสนุกกับการทำสมาธิแม้ความสุขมันทียังไม่เกิดขึ้น แต่มันก็มีสัญญาณดีๆนะที่จะบ่งบอกว่าเราจะคว้าธงชัยเนี่ยเราก็หยุดนิ่งอย่างนี้เรื่อยไปว่าม,มันเคลื่อนกัาไปสู่ภายในแล้วเราก็ยังนิ่งวางใจไปกลางกลางเฉยๆกระทุกสิ่ง ที่จะพูดผ่านมาทำเฉยๆนเะ่เหมือนผู้เจรโลกที่มองเห็นว่าทุกสิ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเป็นของธรรมดาไม่หวือหววาไม่ตื่นเต้นอะไรแล้วก็พยายามจับจุดตรงนี้ให้ได้ ระวางใจอย่างไรรักษาอารมณ์อย่างไรจึงทำอย่างนี้ได้ก็ค่อยๆมันสังเกตไปวันละเล็กวันละน้อยนะค่อยๆสะสมประสบการณ์ภายในตั้งแต่มันนิ่งมากและนิ่งมั่ง เลยนิ่งๆจริงๆค่อยๆสะสมประสบการณ์ไปแล้วก็มันสังเกตเวลาเราเลิกนั่งแล้วว่าเราทำอย่างไรวันนี้รึงรู้สึกได้อารมณ์ดีๆแม้ยังไม่เห็นอะไรก็ตามรู้สึกว่าเวลาน่ยมันหมดไปเร็วนั่นก็แปลว่าเราทำถูกหลัก วิชาแล้วแหละถูกวิธีแล้วก็ให้มันทำบ่อยๆซ้ำๆทังค่อยๆฝึกฝนให้สม่ำเสมอสติสบายสม่ำเสมอสังเกตสมัครใจนั่ง ในทุกอริยบทเราฝึกไปเรื่อยๆนั่งนอนยืนเดิน,นก็ฝึกกันไปนี่เป็นงานที่แท้จริงของเรานะจ๊ะและขออมวลมนุษยชาติทั้งหลายเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าเราไม่นึกนิมิตเราก็ต้องปรับร่างกายเปลือกตาใจเนี่ย ให้พอดีพอดีแล้วอย่าใจร้อนว่าเราต้องได้เร็วเร็วเ,วเห็นเร,เร็วเร็วเป็นเร็วเร็วแต่ใครนึกถึงนิมิตก็นึกในระดับที่ไม่เครียดไม่ตึงไม่เกร็งสบายชัดไม่ชัดท่านอย่าไปำํำนึงถึงชัดหลือไม่ชัดก็ไม่เห็นจะเป็นไรไใจน,นิ่งนิ่งนุ่มนุ่ม บายเอาเวลาที่เหลืออยูนใ้ฝึกฝนใจกันไปนะจ๊ะในยามค่ำคืนอันเป็นสิรินี้ช่างเป็นค่ำคืนทรงคุณค่าอันช่วงวันเวลาที่ผ่านมาล้วนเป็นไปเพื่อการสร้างบรารมีน่าเพลื่มปิติที่ลูกๆทั้งหลาย ได้ดำเนินตามเยี่ยงอย่างบัณฑิตในการก่อนเพื่อสั่งสมสิ่งที่ดีที่สุดให้กับชีวิตตนเองวันคืนล่วงไปลงไปบัดนี้ลูกๆทุกคนได้ทำในสิ่งที่บุคคลทั้งหลายในโลกยากจะกระทำได้ดังนั้นก่อนจะเอ็นกายพักผ่อนหลวงพ่อขอให้ลูกๆทุกคนน้อมรำลึกนึกถึงภาพ อันน่าปลื้มใจพร้อมกับทบทวนว่าวันนี้ที่ผ่านมาและวันพรุ่งนี้ที่กำลังจะมาถึงเราได้เพิ่มพูนคุณธรรมให้เกิดขึ้นในตัวของเรามากมายเพียงใดเรามีความอดทนกอบด้วยจิตเมตตาและให้อภัยมากขึ้นเพียงใดเพราะภาพอันงดงามแห่งการสร้างความดี ที่ยากเกินกว่าคําบรรยายนี้ล้วนเป็นบุญที่สรงคุณค่าและมีพลานสิสง์อันยิ่งใหญ่ที่เกิดขึ้นแก่ตนเองและโลกให้นึกน้อมอารัธนาบุญกุศลทั้งหลายมาประมวลรวมกันกลายเป็นดวงบุญอันสว่างโพองปรากฏณศูนย์กลางกายเป่งรัศมีแห่งความบริสุทธิ์ ยังความเย็นกายเย็นใจแผ่ขยายออกไปไม่มีที่สิ้นสุดไม่มีประมาณขอให้อนุภาพแห่งบุญกุศลกอบด้วยความเมตตาปรารถนาดีจงแผ่ไปยังบรรพบรุษปียชนทั้งหลายแม้จะล่วงรับไปแล้วหรือจะเป็นมารดาบิดา ญาติสนิทพิษสหายที่ยังมีชีวิตอยู่ตลอดจนมวลมนุษยชาติชาวโลกให้มีแต่ความสุขมีความแช่มชื่นผ่องใสมีความหวังกำลังใจให้พ้นจากอุปสรรคและทุกโศกโรคภัยแม้จะเป็นบรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งเหล่าสังเสรตชะฉลาภุชะอันชะ และโอปปาติกะต่างถือปฏิสนธิเกิดมาล้วนเป็นเพื่อนทุกเกิดแก่เจ็บตายจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดจงพ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดให้โลกและสรรพสัตว์ทั้งหลายจงเป็นโลกแก้วเป็นโลกแห่งสรนที่สุขที่แท้จริงลูกๆทั้งหลายหลับพักผ่อนให้สบายนะจ๊ะ พรุ่งนี้เราจะตื่นขึ้นมาด้วยความสดชื่นเพื่อเราจะได้สร้างบาร,รมีกันต่อไปด้วยพลานิสงแห่งการสั่งสมเมตตาบาร,รมีนี้จะส่งผลดมันดาลให้ลูกๆทุกคนมีจิตอันบริสุทธิ์ผ่องใสมีองค์พระธรรมกายสถิตยอยู่ณศูนย์กลางกายคอยปกป้อง คุ้มครองรักษาให้ประสบแต่ความสุขและความสำเร็จสมปรารถนาในกุศลเจตนาไปตลอดกาลนานตเปุทาพลปตาปเจกานันยยังพลังรหันตาน,าน,เเนันจะเตเจนอรากังบันตามิสาปโส เตยธรธาสุกิตาวิเลนหาพุทธศาสนาในโรคาสุกิตาโหตสสหสัพเพหิยาติภีสัพพุทธานุภาเวนะสัพพธรรมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสตัสโธตีภะวันตุเต